สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ บ๊อบ ไวเกล ในวัยเกษียณอายุ 66 ปี เขามีภรรยาคนหนึ่งแต่หย่าร้างกันไปในภายหลัง พวกเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อรีเบคก้า ลี เธออาศัยอยู่ที่ชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์แต่ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ๊อบกับภรรยา เคยคุยกันไว้ว่าอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง เพราะจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ยังรักเธออยู่ และเขาก็ไม่เคยถอดแหวนแต่งงานเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาใส่มันติดตัวอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วก็ตาม พอในช่วงปี 1990 บ๊อบได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองบูเรียนในรัฐซีแอตเทิลเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข โดยก่อนหน้านั้นเขาทำงานมาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมเหล็ก ทำงานเกี่ยวกับท่อ แถมยังเป็นเจ้าของร้านอาหารในหลาย ๆ ที่อีกด้วย แต่ชีวิตส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่ชอบเที่ยว ชอบทำกิจกรรม outdoor รักในการล่าสัตว์ แถมยังชอบสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนๆอีกด้วย ใครที่อยู่ใกล้เขาต่างรับรู้ได้ถึงความ friendly ความเป็นกันเองของเขาที่มีให้กับทุกๆ คน เขามักจะเล่าประสบการณ์ของเขาที่เคยผ่านมาให้ทุกคนฟัง ว่าเขาเคยทำงานอะไรมาบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาคืออีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าที่สุดคนหนึ่งเลย แถมเขายังมีความสุขมากๆกับทุกอย่างที่ผ่านมาอีก หลังจากเกษียณเขามักจะใช้เวลาว่างไปกับการซ่อมแซมรถคลาสสิกที่เขาซื้อจากการประมูลรถยนต์ และขายต่อเพื่อทำกำไร แถมเขายังหลงใหลในเครื่องประดับชั้นดีอีกด้วย เขามักจะสวมแหวนเพชร 1.25 กะรัตติดตัวอยู่ตลอดเวลา แม้ระหว่างทำงานเกี่ยวกับรถ เขาก็ไม่เคยถอด และเช่นเดียวกันกับแหวนแต่งงานของเขานั่นแหละครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1996 บ๊อบเตรียมตัวที่จะไปงานแต่งของหลานสาว และได้สัญญากับเธอว่าเขาจะแกะสลักน้ำแข็งให้งานของพวกเขา เพื่อเป็นของขวัญ และในปีเดียวกันช่วงซัมเมอร์ เขายังมี plan ที่จะช่วยหลานชายในวัย 19 ปีแต่งรถอีกด้วย เพราะพวกเขาเคยแต่งรถด้วยกันมาก่อน คือทั้งสองคนต่างชอบอะไรแบบนี้ครับ พวกเขาจึงอยากจะแต่งรถด้วยกันอีกครั้ง อย่างที่ได้กล่าวไปในช่วงต้นครับ บ๊อบเป็นคนชอบเรื่องรถมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เขารักมันมากๆ ให้ทำทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เบื่อ เขาซ่อมรถมาไม่รู้กี่คันต่อกี่คัน แค่เห็นถังรถเขาก็บอกได้เลยว่ายี่ห้ออะไร รุ่นไหน ปีไหน เครื่องเป็นอย่างไร โดยเฉพาะรถเก่าๆที่เขาชื่นชอบ ตอนที่บ๊อบย้ายบ้านมาใหม่ๆ เขาได้รู้จักกับจอห์นอายุ 31 ปี เขาเป็นเพื่อนบ้านตรงข้ามครับ จนพวกเขาได้กลายไปเป็นเพื่อนสนิทกัน เพราะพวกเขาพูดคุยกันถูกคอเกี่ยวกับเรื่องรถ ถึงแม้อายุจะห่างกันหลายปี เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับพวกเขา อย่างน้อยบ๊อบก็มีเพื่อนคุย และจะได้ไม่เหงาอีกต่อไป ตอนนี้บ๊อบอาศัยอยู่ที่บูเรียนเพียงคนเดียว มันอาจจะมีบ้างที่เขารู้สึกเหงาๆ เขาจึงมีกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งคือ เจอเพื่อนๆในวัยเกษียณทุกเช้าที่ร้านอาหารในหมู่บ้าน และเขามักจะพูดให้เพื่อนๆฟังถึงเรื่องที่เขาทำรถเก่าขายให้กับคนที่สนใจ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่เขาทำเป็นอยู่ประจำก็คือ ไปเล่นโป๊กเกอร์ที่บ้านเพื่อนครับ แต่เขาไม่ค่อยมีดวงทางด้านนี้สักเท่าไหร่ คือในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ระหว่างที่พวกเขานั่งเล่นโป๊กเกอร์กันอยู่ เขาได้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามีทนายคนหนึ่งกำลังจะขายรถฟอร์ดของปี 1961 รุ่น Thunderbird และเขาสนใจรถคันนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงได้ไปถอนเงินจำนวน 5,200 ดอลลาร์ ออกจากบัญชีธนาคารของเขาในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และถือเงินสดไว้เพื่อที่จะนำไปจ่ายให้กับคนขายรถ บ๊อบโดยปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้บัตรเครดิต และเขาคิดว่าเงินสดสะดวกที่สุดแล้ว แต่เพื่อนของเขาก็ได้เตือนไปว่ามันไม่ดีนะ ถ้าเขาจะถือเงินสดจำนวนเยอะๆขนาดนี้ไว้ มันอันตรายมากๆ ต่อมาในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1996 คือวันนี้เป็นวันที่เขานัดรับรถกับทหารคนดังกล่าว แต่พอหลังจากวันนั้นเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินอะไรจากบ๊อบอีกเลย และมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆสำหรับเพื่อนๆ เพราะไม่ว่าบ๊อบจะได้รถมากี่คัน เขามักจะขับรถมาให้ดูอยู่เสมอ แต่นี่กลับไม่ติดต่อใครเลย เพื่อนบ้านของเขาอย่างจอห์นก็เริ่มเป็นกังวลแล้วว่าบ๊อบไม่กลับมาบ้านหลังจากผ่านไป 2-3 วัน และรถของเขาก็ได้หายไปอีกด้วย ส่วนตู้จดหมายก็เต็มไปหมดจนล้นออกมา พยายามติดต่อตำรวจเพื่อแจ้งคนหาย แต่ตำรวจไม่ได้รับเรื่องนี้ไว้ และบอกให้จอห์นเขียนรายงานเข้ามา พวกเขาถึงจะรับไว้ได้ จนกระทั่งวันที่ 13 มีนาคม จอห์นได้ไปดูจดหมายของบ๊อบที่มันล้นออกมาอีก และเขาได้สังเกตเห็นใบแจ้งว่ารถถูกยึด เขาจึงถือโอกาสเปิดจดหมายดู และมันยิ่งทำให้จอห์นเป็นกังวลใจมากขึ้นไปอีกครับ เพราะสถานที่ที่ตำรวจส่งใบสั่งมา มันเป็น Park and Ride ที่เมืองบูเรียน ซึ่งเขารู้ดีว่ายังไงบ๊อบก็ไม่เอารถไปจอดไว้ที่นั่นอย่างแน่นอน ทำไมรถของเขาถึงไปอยู่ที่นั่นได้ และในใบสั่งนั้นได้ระบุวันที่ไว้ด้วยอีกนะครับ คือวันที่ 11 มีนาคม ตอนนั้นจอห์นได้ติดต่อไปยังสถานีตำรวจอีกครั้ง ถึงเรื่องรถของบ๊อบ และบอกว่านี่มันผ่านไป 3 อาทิตย์แล้วตั้งแต่บ๊อบหายตัวไป จนสุดท้ายตำรวจก็รับเรื่องนี้ไว้ครับ และพวกเขาได้ส่งนักสืบและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ลงพื้นที่ไปดูที่บ้านของเขาตามลำดับ และจากนั้นก็ได้เห็นว่าของทุกอย่างในบ้านยังคงอยู่ครบ ทั้งเสื้อผ้า ของใช้ส่วนตัว เจ้าหน้าที่จึงได้ไปตรวจสอบรถคันอื่นๆของเขา เผื่อว่าจะพบอะไรผิดปกติ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยครับ และไม่พบร่องรอยอะไรอย่างอื่นเลย ในวันที่ 14 มีนาคม จอห์นได้โทรไปแจ้งข่าวให้ครอบครัวของบ๊อบได้รับรู้ว่าตอนนี้บ๊อบหายตัวไป พวกเขาตอนนั้นรู้สึกตกใจมาก หลังจากที่พยายามติดต่อหาบ๊อบมาอยู่หลายวัน และในคืนเดียวกันลูกสาวของบ๊อบเองก็ฝันแปลกๆ ว่าเห็นบ๊อบเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำ วันต่อมารีเบคก้า ลูกสาวของบ๊อบได้ตัดสินใจขับรถจากที่บ้านของเธอชิคาโก ไปบ้านพ่อของเธอที่บูเรียนตามลำดับครับ ตอนนั้นตำรวจได้ติดป้ายประกาศตามหาคนหายไปทั่วเมือง และยังได้ระบุไว้ด้วยว่าถ้าใครมีข้อมูลบอกได้ว่าบ๊อบอยู่ที่ไหน พวกเขาจะมีเงินรางวัลให้มากถึง 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 34,000 บาทครับ ส่วนรีเบคก้าได้ติดต่อไปยังสำนักข่าวเพื่อให้พวกเขาช่วยนำเสนอข่าวนี้อีกแรง ในระหว่างที่ทุกคนยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเคสนี้ พวกเขาได้สันนิษฐานว่าหรือจริงๆแล้วบ๊อบได้บินออกนอกประเทศไป เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเที่ยว แต่ไม่ได้บอกใครไว้ และประเทศที่เขาชอบไปที่สุดก็คืออาร์เจนตินา ตำรวจจึงได้ตรวจสอบข้อมูลดูว่าเขาได้ผ่านตม.ไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรขึ้นมาให้เห็นเลยครับ เวลาตอนนี้ได้ผ่านไปได้1 เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย หรือเรื่องนี้มันต้องถูกปิดไปจริงๆ แต่คิดไปคิดมา มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะหายตัวไป ส่วนเพื่อนบ้านอย่างจอห์นก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าบ๊อบอาจจะตกอยู่ในอันตรายจากคนที่เขาไปซื้อรถด้วยก็เป็นได้ เพราะบ๊อบมักจะเล่าให้เขาฟังอยู่เสมอในทุกๆ ครั้งที่มีการซื้อขายรถเกิดขึ้น แต่เขาบอกว่าสำหรับชายคนนี้ที่บ๊อบติดต่อคุยงานด้วยนั้น ตัวจอห์นไม่เคยได้ยินชื่อ หรือคุ้นชื่อนี้มาก่อนเลย แถมตำรวจยัง confirm อีกด้วยว่ารถของบ๊อบที่พวกเขาพบที่ลานจอดรถ ยังไงแล้วก็ต้องมีคนเอามาจอดไว้แน่นอน เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนรักรถอย่างบ๊อบจะจอดรถตัวเองทิ้งไว้ที่นั่น และแถวนั้นก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรมากนัก เผลอๆอาจจะมีคนมาทุบรถ หรือโดนขโมยไปก็เป็นได้ ต่อมารีเบคก้าได้รู้ว่าพ่อของเธอชอบไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่เป็นประจำ ที่พวกเขาเรียกกันว่า Breakfast Club เธอได้เดินทางไปที่นั่นและได้แต่หวังว่าเพื่อนของพ่อเธอจะสามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง ซึ่งเพื่อนของบ๊อบคนหนึ่งได้เริ่มอธิบายถึงสิ่งที่อาจจะผิดปกติสำหรับเขา นั่นก็คือมันจะมีชายคนหนึ่งมานั่งกินอาหารเช้าที่โต๊ะข้างๆ มันเป็นช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่บ๊อบจะหายตัวไป ชายคนนั้นดูไม่แก่มากเท่าไหร่นัก เขามักจะมาทักทายบ๊อบก่อนทุกครั้งที่เจอกัน พอเขาได้ยินบ๊อบคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่องรถ เขาก็เริ่มเข้ามาทักทายคนอื่นๆตามลำดับ โดยแนะนำตัวเองไปว่าเขาชื่อไมค์และได้นำรูปรถยนต์คันหนึ่งให้กับบ๊อบดูครับ โดยไมค์บอกว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังหาคนที่สนใจซื้อรถคันนี้อยู่ อย่างที่บอกครับ มันเป็นรถฟอร์ดรุ่น Thunderbird ของปี 1961 หลังจากที่บ๊อบได้เห็นรูปภาพดังกล่าว และทราบถึงราคา มันทำให้เขาคิดว่ามันต้องเป็นการลงทุนที่น่าสนใจอย่างแน่นอน เพราะเขาสามารถแต่งรถให้มันดูมีราคาที่สูงขึ้นไปได้กว่านี้อีก และไมค์ก็ได้บอกราคารถคันนี้ไปว่า เพื่อนของเขาอยากขายอยู่ที่ประมาณ 5,000 ดอลลาร์ในเวลานั้นนะครับ หรือประมาณ 170,000 กว่าบาท บ๊อบตอนนั้นเองรู้สึกยินดี และดีใจที่ได้รู้จักกับไมค์พอหลังจากนั้นเขาได้ชวนไมค์มาร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม ที่มานั่งกินอาหารเช้าด้วยกันทุกวัน ต่อมาทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองไปตามปกติ และเจอกันอยู่ตลอด จนไมค์เริ่มสนิทกับคนอื่นๆไปแล้วด้วยครับตอนนี้ แต่ประเด็นตอนนี้คือไม่มีใครทราบเลยว่าไมค์จริง ๆ แล้วมีชื่อเต็มว่าอะไร หรืออยู่ที่ไหน เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย แถมช่วงที่บ๊อบหายตัวไป พวกเขาก็ไม่เคยเห็นไมค์ปรากฏตัวขึ้นที่ร้านอีกเลย คือมันบังเอิญเกินไปจริง ๆ จนตอนนี้ทำให้พวกเขาหลายๆ คนเริ่มเป็นกังวลแล้วว่า มันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับบ๊อบหรือเปล่า เพราะเวลามันได้ผ่านไปสักระยะแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครทราบข่าวอะไรเลยรีเบคก้าจึงเริ่มขุดคุยข้อมูลต่างๆ เท่าที่จะทำได้ จากคนในร้านและผู้จัดการร้านครับ แต่น่าเสียดายที่ผู้จัดการร้านคนเก่าได้ลาออกจากงานไป และผู้จัดการร้านคนใหม่ก็ยังไม่รู้อะไรมากนัก แต่จากข้อมูลที่หลายๆ คนให้เธอมา คือวันที่ 20 กุมภาพันธ์คือวันสุดท้ายที่ทุกคนเห็นไมค์ครับ หลังจากที่รีเบคก้าเกริ่นเรื่องของผู้จัดการร้านไปทำให้เพื่อนๆในกลุ่มของบ๊อบนึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาเองก็รู้จักอดีตผู้จัดการร้านอยู่ และจำได้ว่าก่อนที่อดีตผู้จัดการร้านจะลาออก พวกเขาได้เขียนการ์ดอวยพรเพื่อขอให้โชคดีในงานอื่นๆต่อไป และจำได้แม่นว่าทุกๆคนได้เขียนอะไรบางอย่างลงไปในการ์ดใบนั้น ต่อมารีเบคก้าได้ติดต่อไปหาอดีตผู้จัดการร้านคนนี้ เพื่อขอดูการ์ดที่ทุกคนเขียนคำอวยพร จนได้เห็นชื่อเต็มของไมค์ครับ โดยเขามีชื่อว่าไมค์วิน แต่เพื่อนของบ๊อบพูดเสริมอีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไมค์จะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่ และได้บอกเธอว่าต้องแจ้งให้ตำรวจช่วยสืบหาเรื่องนี้อีกแรง ซึ่งรีเบคก้ายังไม่ทันจะเอาชื่อนี้ไปให้กับตำรวจเลยครับ จู่ๆไมค์ก็ดันโทรมาหาเธอซะอย่างนั้น โดยตอนแรกเธอก็งงว่าเขาได้เบอร์เธอมาจากที่ไหน คือช่วงที่ไมค์โทรมาหาเขาบอกว่าเขาได้เบอร์นี้มาจากบ๊อบ พอดีเขาออกจากเมืองบูเรียนไป โดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอเขากลับมาที่เมืองนี้อีกที ก็ได้พบกับข่าวการหายตัวไปของบ๊อบ เขารู้สึกเป็นห่วงและอยากช่วยตามหาบ๊อบอีกแรง ตอนนั้นรีเบคก้าก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะข้อมูลอะไรตอนนี้ก็สำคัญไปหมด เธอยอมรับฟังทุกอย่าง ไมค์บอกว่าบ๊อบเคยเล่าให้เขาฟังว่าบ๊อบจะเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนีย เพื่อไปประมูลรถอะไรบางอย่าง เขาจำรายละเอียดไม่ได้ แต่มันก็น่าแปลกใจนะครับ เพราะรีเบคก้าเองได้สอบถามเพื่อนๆของบ๊อบหลายๆคนแล้ว แต่ไม่มีใครมีข้อมูลแบบนี้เลย แถมไมค์ดูไม่น่าจะใช่คนที่สนิทกับพ่อของเธออะไรขนาดนั้น ทำไมเขาถึงมีข้อมูลนี้ได้ ต่อมาวันที่ 26 มีนาคมปี 1996 ตำรวจได้ติดต่อให้ไมค์เข้าไปให้ปากคำครับ หลังจากที่รีเบคก้ามีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับชายคนนี้ และเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับพ่อของเธอ ตำรวจได้สอบถามไปตามปกติว่าเจอบ๊อบครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ และเขาบอกว่าวันสุดท้ายก็น่าจะเป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ และตำรวจได้พูดถึงเรื่องที่เขาพูดกับบ๊อบว่ามีเพื่อนอยากจะขายรถให้กับบ๊อบด้วย แต่ไมค์ปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย เขาไม่ได้ติดต่อกับบ๊อบมาสักพักแล้ว หลังจากที่ตกลงขายรถกันไม่ได้ พอเขาให้ปากคำกับตำรวจเสร็จ ตำรวจก็ปล่อยให้เขากลับบ้านไปตามลำดับ แต่ตำรวจเองก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับชายคนนี้เช่นเดียวกันครับ เหมือนเขาพยายามที่จะปกปิดอะไรบางอย่าง ไม่นานครับ ตำรวจได้เริ่มทำการเช็คประวัติต่างๆของเขาทันที จึงทำให้รู้ว่าอดีตของเขาเคยก่อคดีมามากมายไม่ว่าจะเป็นลักลอบขนยาบ้า หรือคดีทำร้ายร่างกายเป็นต้น คือประวัติของเขามันแสดงให้เห็นเลยว่าตำรวจจะต้องเจาะลึกลงไปอีก เพื่อเค้นข้อมูลออกมาให้ได้มากที่สุด โดยพวกเขาได้ติดต่อไปยังอดีตแฟนของเขาอีกทีหนึ่งครับ โดยหนึ่งในแฟนของเขาได้เปิดเผยกับตำรวจว่าจริง ๆ แล้วไมค์เป็นคนที่ไม่เอาไหน งานก็ไม่ทำหลอกเธอในหลาย ๆ สิ่ง แฟนเก่ารายนี้ยังพูดอีกว่าไมค์เป็นนักต้มตุ๋นดีๆ นี่เอง หลอกคนไปทั่ว เพื่อที่จะได้เงินมาใช้จ่าย ต่อมาตำรวจได้ให้เพื่อนๆของบ๊อบที่ร้านอาหารมานั่งพูดคุย คือทุกคนพูดไปในทิศทางเดียวกันครับ แถมยังพูดอีกด้วยว่าไมค์คือคนที่พยายามพูดเรื่องของการขายรถให้บ๊อบฟังอยู่บ่อยๆ ว่าจะซื้อหรือไม่ คือมันมีการดีลกันเรื่องราคาเบื้องต้น ว่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่ แต่เหมือนจะยังไม่สามารถตกลงกันได้ ตำรวจจึงได้เชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆ ถึงความเป็นไปได้ที่บ๊อบชอบพกเงินสดไปไหนมาไหนด้วย มันอาจจะทำให้เขาตกเป็นเหยื่อของไมค์หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พวกเขาจะต้องเร่งหาเบาะแสเพิ่มเติมให้ได้โดยเร็วที่สุด และตำรวจเริ่มคิดแล้วว่าไมค์น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้จำช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นดูที่บ้านของบ๊อบได้ใช่ไหมครับ คือมันจะมีเครื่องตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัติอยู่ในบ้าน และตำรวจได้นำเครื่องนี้มาตรวจสอบดูว่ามีใครที่พยายามติดต่อหาเขา และฝากข้อความเสียงไว้บ้าง สิ่งที่แปลกคือหลายๆ คนที่ฝากข้อความเสียงไว้ เสียงแต่ละคนจะดูเป็นเหมือนแบบกังวลซะมากกว่า และกลัวด้วยว่ามันอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับเขา แต่สำหรับไมค์ที่ฝากข้อความไว้เป็นแบบนี้ครับ
Yeah, hey, it's me. It's Friday. Give me a call when you get back next week. Bye. Oh, hey, you return a message. It's me. Give me a call. Bye.
จากข้อความเสียงสองครั้งนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ คือครั้งแรกเหมือนเขาจะพยายามจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่าบ๊อบตอนนี้กำลังอยู่ต่างเมือง ยังไม่กลับมาบ้าน และบอกให้โทรกลับเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ส่วนครั้งที่สองประโยคแรกที่เขาพูดก็จะเป็นประมาณว่า ติดต่อมาแล้วสินะ ยังไงก็โทรกลับหาเขาอีกทีด้วย มันเป็นเหมือนกับการ acting ว่าเขามีการพูดคุยกับบ๊อบจริง ๆ และที่แปลกคือ มันเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังคิดว่าบ๊อบหายตัวไป และติดต่อไม่ได้เลย หลังจากตำรวจได้รับข้อมูลตรงนี้มา ตำรวจเองเห็นแล้วว่าสิ่งที่ไมค์ทำมันไม่เป็นธรรมชาติ จากบทสนทนาในครั้งแรกที่เขาบอกว่าไม่ได้ติดต่อกับบ๊อบเลย แถมยังบอกด้วยว่าไม่รู้ว่าบ๊อบอยู่ที่ไหน แต่ในเครื่องตอบรับอัตโนมัตินี้ มันเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับ พวกเขาจึงคิดว่าถ้าได้ตัวไมค์มาเข้าเครื่องจับเท็จตำรวจก็น่าจะได้รับรู้ความจริงอะไรเพิ่มเติม คือตอนนั้นพวกเขาได้ทำการติดต่อไปหาไมค์ให้มาที่โรงพัก ซึ่งไมค์เองก็ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง เหมือนจะยอมไปที่โรงพักเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จด้วยครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่คำพูด เขาไม่เคยปรากฏตัวขึ้นที่โรงพักเลยครับ ต่อมาวันที่ 15 เมษายน ตำรวจได้รับข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งมาครับ น้องสาวของไมค์อย่างโรบิน ที่ตำรวจได้ทำการสอบถามข้อมูลไป คือในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ไมค์และบ๊อบได้มาหาเธอที่พักแคมปิ้งแห่งหนึ่งที่เธอเป็นเจ้าของดูแลกิจการอยู่ เธอบอกกับตำรวจว่าพวกเขากำลังเดินทางไปซื้อรถทันเดอร์เบิร์ดแต่ระหว่างทางพวกเขาได้แวะมาหาช่วงเที่ยงๆและหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกจากที่พักแคมปิ้งไปประมาณบ่าย 3ตรง เธอทราบมาอีกว่าบ๊อบในวันนั้นพกเงินสดมาด้วยประมาณ 5,200 ดอลลาร์ครับ เพื่อที่จะไปซื้อรถ คือข้อมูลนี้ถือได้ว่าใหม่มากสำหรับพวกเขานะครับ เพราะช่วงแรกหลายคนบอกว่าจะเห็นบ๊อบครั้งสุดท้ายช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกันกับไมค์ที่พูดแบบนั้น แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไมค์ดันอยู่กับบ๊อบในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ก่อนที่บ๊อบจะหายตัวไป ทำไมเขาถึงโกหก และไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ให้กับตำรวจฟังเลย มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตำรวจยิ่งมั่นใจเข้าไปกันใหญ่แล้วว่าไมค์คือผู้ต้องสงสัยหลักแล้วอย่างแน่นอน ประมาณ1เดือนหลังจากนั้น ไมค์ได้เดินทางไปยังรัฐเท็กซัสครับ ไม่รู้ว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น หรือหนีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อไม่อยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับตำรวจอีกแล้ว หรือไปทำอะไรกันแน่ คือณตอนนั้นไม่มีใครทราบเลยครับ ตำรวจเองที่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอในการจับกุมตัวเขา จึงได้ปล่อยตัวเขาไปก่อน และไม่นานหลังจากนั้นครับ เคสนี้ได้ถูกปิดตัวลงไปตามลำดับ เพราะไม่สามารถหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมได้อีกเลย นับตั้งแต่ไมค์ย้ายไปอยู่ที่เท็กซัส คนในครอบครัวของบ๊อบไม่ว่าจะเป็นลูกสาวอย่างรีเบคก้า หรือหลานๆต่างรู้สึกเจ็บช้ำ ปวดใจกับเรื่องนี้ เธอไม่อยากจะเชื่อว่าตำรวจจะยอมง่ายขนาดนี้ เธอเชื่อว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะสามารถตามจับคนร้ายได้อยู่แล้ว ทำไมไม่ตามอีกสักหน่อย ตอนนี้เวลาได้ผ่านไปประมาณ 3 ปีแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1999 มีนักสืบคนหนึ่งได้อ่านเคสนี้ แล้วอยากลองสืบหาเบาะแสด้วยตัวเอง เขาเชื่อว่าความจริงและกรรม มันจะสามารถนำพาคนร้ายเข้าไปอยู่ในคุกได้แน่นอน นอกจากนี้ หลังจากที่ได้อ่านรายละเอียดต่างๆ มันค่อนข้างชัดเจน ที่ดูยังไงมันก็ผิดปกติ โดยนักสืบคนนี้ได้รื้อคดีขึ้นมาทำใหม่ครับ โดยเขามีชื่อว่าโจน ฮอลแลนด์ พอนักสืบรู้ว่าไมค์ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เท็กซัส เขาได้ตัดสินใจติดต่อหาน้องสาวของเขาอย่างโรบินอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเธอคนนี้นี่แหละครับ คือคนที่ท้ายที่ยังเห็นบ๊อบมีชีวิตอยู่ และเชื่อว่าเธอน่าจะมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้ ซึ่งเขาก็ได้ข้อมูลมาใหม่จริงๆครับ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของทุกๆ ปีที่ครอบครัวจะต้องมารวมตัว รวมญาติกันตามปกติ เธอรู้ว่าไมค์ไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่วันนั้นเขาได้สวมแหวนเพชรที่ดูเหมือนจะมีราคาแพงมาด้วย เธอเอะใจอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้สงสัยอะไรจนเกินไป ไม่เพียงแค่นั้น ตำรวจยังได้ข้อมูลมาจากแฟนเก่าของไมค์อีกด้วยว่า เขาได้ซื้อแหวนเพชรให้กับเธอ ซึ่งเป็นเวลาไม่ถึง1อาทิตย์หลังจากที่บ๊อบหายตัวไป โดยให้เป็นของขวัญวันเกิดของเธอครับ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เหมือนทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันสักอย่าง จนทำให้ไมค์ขอแหวนเพชรคืน อย่างที่ทราบกันดีครับ บ๊อบนั้นมักจะใส่แหวนเพชรติดตัวไว้อยู่ตลอด และลักษณะที่แฟนเก่าของไมค์ได้เล่าให้ฟัง มันก็จะไปเหมือนกับของบ๊อบเลย เพราะมันเป็นแหวนเพชรที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ก่อนที่ตำรวจจะสามารถจับเขาได้ พวกเขาจะต้องตามหาตัวเขาให้พบเสียก่อน เพราะตอนนี้นักสืบเชื่อแล้วว่าแหวนที่ไมค์สวมใส่อยู่ คืออันเดียวกันกับของบ๊อบแน่นอน ตามรายงานหลังจากนั้นไมค์ได้พยายามตามหาคนซื้อแหวนนี้ครับ ซึ่งก็คือป้าของเขาที่ซื้อไปจากเขาอีกที จนตำรวจได้ตามไปเจอป้าของไมค์และขอนำแหวนวงนี้ไปตรวจเช็คดูกับรูปภาพที่บ๊อบเคยถ่ายเก็บไว้ ว่ามันจะตรงกันหรือไม่ แถมพวกเขายังจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์อีกด้วยว่า มันจะใช่วงเดียวกันหรือเปล่า ไม่เพียงแค่นั้น เพื่อให้มันหนักแน่นมากขึ้น นักสืบได้ให้ลูกสาวของบ๊อบลองอธิบายลักษณะของแหวนวงนี้ให้พวกเขาฟังอีกที เพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม และยังมีนักสเก็ตภาพคอยวาดตาม จนได้ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี้ครับ จากนั้นนักสืบได้เดินทางไปที่เท็กซัส เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากไมค์เกี่ยวกับแหวนวงนี้ ว่าเขาไปได้มันมาอย่างไร โดยสิ่งที่เขาได้อธิบายมาคือ เขากำลังเดินอยู่ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง เขาเหลือบมองลงไปเห็นกับแหวนเพชรที่พื้น เขาจึงหยิบมาดู แล้วเห็นว่ามันสวยดีจึงเก็บไว้ คือณตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม แต่พอเขารู้ว่าเป็นของจริง มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมากๆคนหนึ่ง ก่อนที่นักสืบจะไปเท็กซัส เขาได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเช็ครอยนิ้วมือหรือ DNA บนแหวนวงนี้ครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามี DNA ของบ๊อบติดอยู่ด้วยหรือเปล่า และหลังจากที่ทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น มันมี DNA ของบ๊อบอยู่ที่แหวนนี้จริงๆครับ ตอนนั้นนักสืบได้บอกความจริงกับไมค์ไปว่า แหวนวงนี้ที่เขาเจอบนพื้น มันเป็นของบ๊อบไม่ใช่หรอ จากนั้นไมค์ก็เงียบไปครับ โดยที่ไม่ได้ให้คำอธิบายใดๆเลยสำหรับนักสืบแล้วมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่า แถมข้อมูลนี้ไมค์ไม่เคยบอกนักสืบคนก่อนเลยว่าไปเจออะไรมาบ้าง ซึ่งเรื่องนี้มันยิ่งชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ ว่าไมค์อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบ๊อบแล้ว แต่ปัญหาคือไม่รู้ว่าศพตอนนี้อยู่ที่ไหน นักสืบได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยทำการตรวจสอบตามพื้นที่พักแคมปิ้งที่บ๊อบถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดสังเกตเลยครับ แถมตามกฎหมายแล้วตำรวจเองไม่สามารถดำเนินคดีอะไรไมค์ได้เลย เพราะหลักฐานสำคัญอย่างร่างของบ๊อบก็ยังหาไม่พบ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่สามารถดำเนินเรื่องไปยังศาลไม่ได้นะครับ เพราะหลักฐานมันได้ชี้ชัดไปที่ตัวไมค์จริงๆ และพยานหลักฐานต่างๆก็มีหมด แต่อาจจะต้องใช้เวลา ต่อมาในปี 2009 เดือนมกราคม ประมาณ 13 ปีให้หลัง เคสนี้ถือได้ว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างยาวนาน และกว่าที่จะรวบรวมหลักฐานให้ได้มากพอ มันต้องใช้แรงและกำลังใจล้วนๆเลยครับ เพราะทางครอบครัวของบ๊อบเองไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เสมอ พวกเขาได้พยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ต่างๆ พร้อมกับพยานหลักฐานที่มี จนตัดสินใจยื่นเรื่องไปถึงศาลตามลำดับ โดยจุดสำคัญของเรื่องนี้ในสำนวนของเคส ที่พวกเขาได้ยื่นต่อศาลมีอยู่ว่า ไมค์บอกว่ามีเพื่อนอยากขายรถให้บ๊อบ และบ๊อบเองก็สนใจ จึงยื่นเสนอราคาไปประมาณ 5,200 ดอลลาร์ แถมยังได้จ่ายค่ามัดจำไปแล้ว 1,000 ดอลลาร์ แต่ไมค์เริ่มบ่ายเบี่ยง บอกว่าเพื่อนไม่ว่างบ้าง เกิดอุบัติเหตุบ้าง จนทำให้บ๊อบเริ่มอดทนไม่ไหว เพราะมันใช้เวลานานจนเกินไป จากนั้นวันที่ 23 ไมค์ได้นัดให้บ๊อบมาเจออีกที โดยบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่พอไปถึงมันกลับไม่มีรถคันนั้นที่พวกเขาเคยตกลงกันไว้ จนทั้งสองคนทะเลาะกัน และทำร้ายร่างกายกันจนทำให้บ๊อบเสียชีวิตไป และไมค์ก็เอาของมีค่าของบ๊อบไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชร แหวนแต่งงาน และเงินสดครับ จากนั้นเขาได้นำร่างของบ๊อบไปไว้ในป่าที่ไหนสักแห่ง ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครหาเจอ ต่อมาไมค์ขับรถของบ๊อบมาจอดไว้ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง ซึ่งรถที่เขาขับมาจอด มันคือรถคันเดียวกันกับของบ๊อบที่เป็นเจ้าของด้วยนะครับ และเป็นคันเดียวกันกับที่ถูกยึดไป ไม่เพียงแค่นั้น เพื่อนสนิทของไมค์อีกคนหนึ่งได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าไมค์คือคนที่ฆ่าบ๊อบจริงๆ โดยที่มีน้ำเสียงไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย แถมยังหัวเราะที่บ๊อบเสียชีวิตไปอีก และทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงเป็นหลักฐานที่มัดตัวเขาไว้ได้ครับ และเขาถูกจับกุมไปตามลำดับในข้อหาฆาตกรรม จากนั้นในเดือนเมษายนปี 2011 เรื่องได้เดินทางไปถึงศาลแล้ว และศาลได้ตัดสินว่าเขามีความผิดจริงในคดีฆาตกรรม และจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกเป็นเวลาทั้งหมด 20 ปีครับ แต่ระหว่างที่อยู่ในศาลไมค์ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองว่า เขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาไม่ผิด แต่สำหรับรีเบคก้า ลูกสาวของบ๊อบมองว่ายังไงไมค์ก็คือคนร้ายอย่างแน่นอน เพราะหลักฐานที่มีมันไม่สามารถโกหกกันได้ ตอนนี้เธอรู้สึกปลื้มใจมากที่ความยุติธรรม มันได้ถูกใช้กับคนดีๆอย่างพ่อของเธอไป ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังคำตัดสินไปแล้ว มันทำให้จิตใจของเธอสงบเย็นขึ้นเยอะ และเธอขอบคุณนักสืบอย่างโจรด้วยที่รื้อคดีนี้มาทำใหม่ ชีวิตของคนในครอบครัวของเธอตอนนี้กลับมายิ้มได้อีกครั้งแล้ว คนเรารักกันด้วยน้ำใจ รักกันด้วยเมตตา มันจะทำให้รักกันอยู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ทนทาน แต่ถ้ารักแล้วต้องมีของแลกเปลี่ยน หวังผลตอบแทน คนคนนั้นไม่ได้รักกันจริง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ